หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
สารภาพมาเธอพ้นข้าวคุณนายศรีสมรใช่ไหม ฉันให้โอกาสเธอแค่1 ถึง 3เท่านั้นนะ ไม่งั้นเธอโดนดีแน่ 1 2 3
จ้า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 
ไร
จ่ายังไม่ได้เอาสกอตเทปออกจากปากเขาเลยอะแล้วเขาจะพูดได้ไงครับ
ฉันลืม
โอ๊ย โอ๊ย นี่คุณจะถามก็ถามกันดีๆก็ได้นี่คะจะจับฉันมาทรมานแบบนี้ทำไมอะ
เงียบปากไปเลยนะ ฉันจะทำดีกับประชาชนที่ประพฤติดีเท่านั้น ผู้ร้ายแบบเธอมันต้องเจออย่างนี้
โอ๊ย
สารภาพมา ทำคนข้างนายศรีสมรใช่ไหม
ฉันเปล่านะคะฉันไม่ได้ทำอะ
ยังจะปากแข็งอีกเหรอ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้ทำไม่ได้ทำจริงอะ
นี่โอ๊ยมาขึ้นเสียงกับเจ้าพนักงานนะ
บอกมาจะให้ฉันบอกอะไรล่ะคะก็ฉันไม่ได้ทำจริงๆอะ
เธอจะเข้าตารางอยู่แล้วนะยังจะปากดีอีกเหรอฮะ
ฉันไม่ได้ทำอะ
บอกมาสิ
คุณ
เฮ้ยจ่า
นี่
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย หมวดคะนี่แหละค่ะผู้ต้องหาที่ฆ่าคุณนายศรีสมร
คุณสมหวังเขาไม่ใช่ผู้ต้องหาเขาจะมาเป็นพยานให้เรารีบปล่อยเขาเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษค่ะ
เร็วๆเข้าเลย
ขอโทษค่ะขอโทษ
เป็นยังไงบ้างลูกนะสมหวังโอ้ยแม่คุณของป้าเจ็บตรงไหนบ้างลูกเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าลูกฮะ
ไม่เจ็บจ้ะป้า ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะป้าอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครทำอะไรเองได้นะลูกนะ
ขอโทษนะคะขอโทษจริงๆที่เข้าใจผิดอ่ะอย่าถือโทษโกรธเคืองอะไรฉันเลยนะให้ฉันทำอะไรก็ได้ฉันยอมทำทุกอย่างเลยนะคะนะ
พูดมากอยู่ได้จ้ารีบไปเอากาแฟเพื่อคุณสมหวังเขาสิไปเร็ว
ค่ะ
ดูเข้าลูกเฮ้ยใจเย็นอยู่ได้เองก็เปิดดูสินี่
ก็มันไม่มีอะป้า
ไม่มีเองก็ดูในคอมพิวเตอร์สิ ค่อยๆดู โอ้ย
เป็นไงบ้างครับพอจะมีใครคนไหนคลับคล้ายคลับคลาบ้างไหม
มีไหม
ไม่มีเลยอะค่ะ
ใจเย็นๆนะคะค่อยๆดูไปค่ะไม่ต้องรีบกาแฟค่ะคุณสมหวัง
ขอบคุณนะคะเรียกฉันว่าสมหวังเฉยๆจะดีกว่านะคะ
ค่ะสมหวัง
ถ้าในแฟ้มกับในคอมไม่มีนะครับ ลองมาดูที่บอร์ดด้วยก็ได้นะครับ จ้าผมฝากดูแลด้วยนะแต่ผมขอตัวไปเคลียร์งานก่อน
ค่ะ
เชิญตามสบายนะครับ
เอ็งไปดูเร็วๆไปดูที่บอร์ดเร็ว แล้วเอ็งค่อยๆดูละใจเย็นๆน่ะ อย่าใจร้อนล่ะไล่ๆดูไปทีละรูป เจอไหม
หมวดคะ เจอแล้วค่ะ
ฮะ
เจอแล้วเหรอคะแป๊บนึงนะคะ
เจอแล้วเหรอไหนไหน
หมวดคะหมวด
ครับ
เชิญค่ะใช่
คนไหนครับ
เอา
คนไหนนะครับ
เชิญค่ะ
ไอ้คนนั้นนะคะ เนี่ย
มือปืนซุ้มเสือแหลม
อะไร
ไม่เคยเห็นเลยครับ ขอบใจมากนะ ครับผม
เฮ้ย เป็นไงบ้างคะหมวด
คืออย่างนี้คุณสมหวังไอ้มือปืนที่คุณชี้ตัวในรูปเนี่ย มันไม่มีประวัติอยู่ในแฟ้มของตำรวจ
นั่นก็หมายความว่ามันไม่ใช่คนร้ายงั้นเหรอคะ
นางหวัง ก็ไหนเองบอกว่าเองจำมันได้ไงลูก
ฉันจำได้จริงนะป้า ไอ้คนนี้แหละที่มันฆ่าคุณนายศรีสมรน่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ คนที่สมหวังชี้ตัวเนี่ยถูกแล้วนะคะ มันเป็นหนึ่งในมือปืนซุ้มเสือแหลม แต่ว่าไอเนี่ยมันไม่มีประวัติอาชญากรเพียงคนเดียวค่ะ
และไอ้คนนี้แหละที่ทางเราสงสัยว่ามันเป็นมือปืนที่น่ากลัวที่สุด แล้วยิ่งอยู่ในซุ้มเสือแหลมแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงเลย ไอ้ซุ้มนี้เนี่ยนะครับมันอันตรายมาก ทางเราพยายามตามจับตัวพวกมันอยู่ แต่ยังตามตัวไม่ได้เลยสักคน แล้วยิ่งมันเห็นหน้าคุณแบบนี้เนี่ย มันไม่ปล่อยคุณไว้แน่ๆ
ฮะ นี่ก็หมายความว่า หลานดิฉันเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายเหรอคะหมวด
ใช่ครับ
โอ้ยหวังเอ้ย
เพื่อความปลอดภัยของคุณสมหวังเนี่ยทางเราขอแนะนำให้คุณสมหวังไปซ่อนตัวในที่ที่ปลอดภัยชั่วคราวก่อน เพื่อกันตัวไว้เป็นพยานบุคคลในคดีนี้
ไม่ไปนะป้าเฮ้ยฉันไม่ไปไหนทางนั้นอ่ะเฮ้ยป้าไม่เอานะฉันจะอยู่กับใครอ่ะ
คุณสมหวังครับถือซะว่าทางเราขอร้องเถอะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็เพื่อประโยชน์ในทางรูปคดี
ไม่ไปอะค่ะฉันเป็นห่วงป้านะ ฉันไม่ขอไปไหนทางนั้นนะคะไม่ไปนะป้าฉันไม่ไปนะป้า ไม่เอา ไม่ไปนะคะเฮ้ย นะป้านะ ฉันไม่ไปไหนทางนั้นอ่ะ
นี่
โอ๊ย ป้า ฉันเจ็บนะ
ก็จะตีให้เองเจ็บมาสิ เองจะหยิบผ้าที่ป้าพับใส่กระเป๋าเองออกไปทำไม
ก็ฉันไม่อยากไปนี่ป้า
นางหวังเอ้ย เองอย่าดื้อนักเลย รักชีวิตตัวเองบ้างอยู่ที่เนี่ยมันอันตรายนะลูก
ก็ฉันเป็นห่วงป้านี่ ถ้าฉันไป แล้วใครจะอยู่กับป้าล่ะ แล้วใครจะช่วยป้าตัดเสื้อ
เองไม่ต้องห่วงป้าหรอก ป้าน่ะแข็งแรง ไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกลูก เรื่องงานเองก็ไม่ต้องห่วง ป้าทำคนเดียวได้ ต่อไปนี้ป้าก็จะรับงานให้มันน้อยลงหน่อย
ฉันคงคิดถึงป้าแย่เลย ให้ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอป้า
หวัง เอ็งฟังป้าให้ดีๆนะลูก ชีวิตเนี้ย ป้ามีเองอยู่คนเดียว ถ้าหลานของป้าเป็นอะไรไป ป้าจะอยู่ยังไง เอ็งไปเถอะนะไอ้หวังนะ นะลูกนะ เชื่อป้านะลูก
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่